มอสซี
กดติดตามเขาด้วย
อยากจะให้ดูผลงานของผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ วันนี้กลายเป็นเด็กซนครับ ให้ดู <laughs> วันนี้กลายเป็นเด็กซนอยู่หลังบ้านครับ ไปหาโฟมเก่าๆครับในบ้านอ่ะ <laughs> เอามาทำวันนี้ครับ <laughs> เห็นผลงานไหมฮะ แล้วดีผมทำอ่างปลาไว้แล้ว น้ำตกสไตล์โรบอทครับ ที่การทำก้อนหินของผม <laughs> ก้อนหินปลอมครับ ก้อนหินปลอมจากโฟม นี่มีความเป็นก้อนหินปลอมนะครับ เอามีดค่อยๆเหลาๆไป เดี๋ยวไอเดียมันก็มาเองครับ มันมาอยู่ในหัวเอง เดี๋ยวมันก็สวยของมันเองครับโดยธรรมชาติ ที่ผมกำลังนั่งทำอยู่เนี่ย ถ้าเกิดว่า แบบตกแต่งดีๆแล้วนะซื้อ นะคิดว่าที่เห็นในเน็ตนะครับ ก็ประมาณ 2,000 3,000 แล้วนะ อันใหญ่ๆ จริงๆแล้วอ่ะผมรู้สึกภูมิใจนะกับถึงแม้มันออกมาอาจจะไม่สวยนะครับ มันอาจจะไม่สวยเหมือนกับของเขาเลยนะครับ ที่เขาแบบทำแบบฝีมือจริงๆอ่ะแต่ผมมีความภูมิใจนะในสิ่งที่ผมได้ประดิษฐ์ประดอยของผมเองนะครับ นี่สวยไหม นี่น้ำตกครับ น้ำตกฝีมือซี ว้าว โคตรเท่เลย ตอนนี้ก็ประกอบก่อน อยู่ขั้นตอนของการประกอบครับ นี่ เห็นไหมครับ ที่ด้านมาตรงนี้แปะตรงนี้ละ ดูดิโฟมเนี่ยกองแบบเต็มเลยเนี่ย <laughs> เละมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> มาทำอยู่หลังบ้านเนี่ย วางยังไงหรอวางอย่างนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีน้ำพุใช่ไหมเดี๋ยวมันก็จะมีน้ำพุตรงนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลเดี๋ยวซีก็จะค่อยตกแต่งตรงนี้ครับให้น้ำมันไหลลงมาเป็นชั้นๆมาจากตรงนี้ลงไปตรงนี้มั่งลงมาตรงนี้มั่งลงไปตรงนู้นบ้างครับแล้วในที่สุดมันก็จะ ลงไปในอ่างปลาซี นี่แหละ หลักการครับ เป็นน้ำตกแบบยุคใหม่ครับ น้ำตกยุคใหม่ที่แบบว่ามันมีความเป็นสี่เหลี่ยมครับ มันมีความสลับซับซ้อน ว้าวใครจะไปคิดว่ามันจะสวยขนาดนี้ ก็เดี๋ยวพอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวซีก็จะเอาปูนครับเอาปูนมาละลายน้ำครับ แล้วก็เอามาทาให้ทั่วเลยให้ปูนมันแห้งพอปูนมันแห้งแล้วก็เดี๋ยวจะเอายาแนวครับที่เราทากระเบื้อง มาอุดตามรอยรั่วตามรูตามรอยต่อครับไม่ให้น้ำมันซึมได้ แล้วก็หลังจากนั้นก็เดี๋ยวทาปูนอีกหนึ่งรอบครับแล้วก็ตกแต่งครับเพิ่มแล้วก็สุดท้ายก็เป็นงานเก็บสี งานเก็บสีครับ ดีครับปลาทอง ถ้าเกิดว่าซีซื้อเขาเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า 2-3,000 บาทน่าจะ 2,000 กว่าแหละ เพราะว่าดูใน Shopee มันแพงอยู่ครับอันแค่เนี้ย ต้อง900กว่า ซีเลยมาทำเองดีกว่าครับ ค่อยๆประดิษฐ์ไปครับเดี๋ยวก็เสร็จ คนน่ารักทำอะไรก็ได้ ได้ครับทุกคน ก็ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เนี่ย ก็หลายวันแล้วนะครับที่ผมทำน้ำตกนะครับแล้วก็ ยังไม่ได้ให้ทุกคนได้เห็นเลยนะครับว่าหลังจากที่น้ำตกผมเสร็จแล้วเนี่ยมันสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปดูน้ำตกนะครับไป ดูน้ำตกกัน ตันตันตัน นี่เลยครับสวยไหม สวยไหมครับ ผลงานของผมเลยนะเนี่ย ผมทำเองนะครับหลายคนคงยังจำได้ใช่ไหมครับกับคลิปที่ผมวันนั้นผมนั่งไลฟ์สดนะครับก็นั่งทำน้ำตกอันนี้เลยนะครับทุกคนก็เนื่องจากว่าที่ร้านของผมเนี่ยตอนนี้มีโหยแสง <laughs> คือเนื่องจากว่าตอนนี้ที่ร้านครับมีลูกค้ามาตัดผม เยอะทุกๆวันนะครับก็ไม่มีเวลาที่จะไปรีวิวน้ำตกตรงนั้นให้ดูนะครับเมื่อกี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับ ทุกคนครับ จะบอกยังไงดีทำไมต้องเดินไปเดินมาด้วยเนี่ย นี่ไงครับทุกคนผมคิดว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องซื้อปลาแล้วก็ หาต้นไม้มาตกแต่งให้สวยงามต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับหลังจากที่มันเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
มอสซี
กดติดตามเขาด้วย
ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ